เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย สถานีชาวศิวิไล ได้เวลาสวด มนต์พิเศษ ถวายรอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์แล้วก็มหาเจดีย์แทนคุณปฐพีมหาเศวตฉัตรธรรมราชาโพสุวรรณ ซึ่งที่เป็นเหตุให้เรา เห็นเงาเงา นะพระพุทธเจ้า นะพุทธคุณนะ ธรรมคุณสังฆคุณ ว่า พระพุทธคุณ มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร จึงเกิดเป็นพุทธคุณขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นอรหัง ไม่ว่าจะเป็นสัมมาสัมพุทโธ ไม่ว่าจะเป็นวิชาจรณะสัมปันโน ไม่ว่าจะเป็นสุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ ผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวนุสานัง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ภควาเป็นผู้มีโชคเนี่ย ต้องบำเพ็ญบารมีมา ขนาดไหนนะ กว่าจะได้เป็นอย่างเงี้ยกว่าจะได้มีคุณอย่างนี้เกิดขึ้น ในโลก อย่างพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยเสียสงไขยแสนกัป พุทธเจ้าอื่นๆก็ นะเท่าที่ดู ตลอดเสียสงไขยแสนกัปมานี่มีพุทธเจ้า พุทธโคดมนี่แหละที่เป็น ปัญญาธิกะ นอกนั้นก็เป็น สัทธาธิกะวิริยาธิกะ บำเพ็ญบารมียาวนานมาก นะ นี่คือความ ปรากฏนะเพราะว่าพุทธเจ้าองค์อื่นเนี่ยอายุยืนนะอายุ อย่างพระศรีอริยเมตไตรจะปรากฏข้างหน้าเนี่ยอายุถึงแปด แปดหมื่นปี มีพุทธเจ้าของพวกเรานี่แหละนะพระพุทธโคดมนี่แหละ อายุเพียงแค่ร้อย ร้อยปี คืออายุไขนะของมนุษย์นะ ฉะนั้น เร็วมากอะนะอายุศาสนาก็สั้น เพียงแค่ ห้าพัน ปี นี่คือขนาด นะ ตอนนี้ยี่สองสองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วอะ สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าปีแล้วอะ มัน มันมาเรียกว่าคือศาสนาแห่งปัญญาเนี่ยนะ ทางปัญญานะ มันเร็วนะ มันเร็วมาก ถ้าศรัทธาเนี่ย มันก็ ยาวนาน วิริยะก็ยาวนาน เนี่ยคือความเป็นไปนะ ฉะนั้นเรา อาศัย กัลยาณมิตร อาศัยครูบาอาจารย์ แนะนำ ให้เราได้ศึกษา จริงๆเราก็ศึกษามาแล้วแหละ ไม่ว่าจะพระชาดก ไม่ว่าจะแปลธรรมบท แปล มงคล แปล พระวินัยแปลพระสูตรต่างๆก็แปลมาบ้าง เราศึกษาเรียนมาบ้างอภิธรรมบ้างอะไรบ้าง แต่มันไม่เจอจุด ก็ได้อาศัยกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์นี่แหละนะ ชี้ชี้ทางชี้แนวว่าโอ้นี่ คือ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ นะเริ่มตรงนี้ แล้วก็มาเป็น รอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ นะ เอาละ ได้เวลาสวดมนต์พิเศษแล้ว หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพากมนการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุข คาถาจักรพรรดิก่อนเนาะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรกตังสีวิจมาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาติโยหังทังสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันยพลังรัตตารเตเจระกังปตามิสัพพโสพุทธังอธิฏฐามิ ธรรมาธิฏฐามิสังฆาธิฏฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชา อาคีทานังวรังคันทังสีวิจมาเทรังหังวันทาวิทุระโตหังวันทาวิทาติโยหังวันทาวิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมา สัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันยพลังรัตตานเตเจระขังปตาวิสัพพโสพุทธังอธิฏฐามิธรรมาธิฏฐามิสังฆาธิฏฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรกตังสีวิจมาติระ หังวันทามิทุระโตหังวันทาวิทาติโยหังวันทาวิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเจมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันยพระนันตารเตเจระขังปันตาวิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิธรรมาธิฏฐามิสังฆังอธิฏฐามิ อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวุสานังพุทโธภควาติ ติวากพะโตพุทธังสานุปมเทธาสัตถิรสามาธัมสาริปุโรตนุราทุวิกโลโตกาสุโนปันสามนรชาวิโตพุสัมมาสัมมาราวังอภโสปิติ อิราชาคาตารสาติหังจโตโรทีนังปีสัมระโลปุสะพุทโสมานริธาโตพระสัมสัมวิสติภาคพุทธันตุตมะควาโตโนอวาวิสุนุสานุติ เยสันตาสันตจิตาติสรณะสรณาเอทโลกันตเรวาภุมาภุมาจะเทวาคุณะกัน นะกหนพยาวตา สัพพกาลังเอเตอายันตุเทวาวรกนกมเย เมรุราเชวาสันโตสันโตสันโตสเหตุมุนิวะราวจนังโสตุมัคขังสมัคขัง สัพเพสุจักกวาเลสุยัคคาเทวาจะประมุโนยังอัมเหหิกตังปุญญังสัพพสัมปัตติสาธกัง สัพเพตังอนุโมทิตวาสมคาสาสเนรตาปมาทระหิตาหุตุอารักขาสุวิเศษโต ศาสนัสสะจะโลกันสาวุธิภวตุสัพพทาศาสนัมปิจะโลกันจะเทวาราคันตุสัพพทา สัตถิงโหนตุสุขีสพเพปริวาเรยตโนอนิกาสุมนาโหนตุสหสัพเพยาติภี ยันจะทวาทัสสวัสสานิจินตยิงสุสเทวกาจิรัสสังจินตยันตาปิเนวจาติสุมังคลัง จักวาลสหัสเสสุ ทัสสุ เยนะตัตตกัง กาลังโกลาลังชาตังยาวะพระมณิเวสนา ยังโลกนาโทเทเสสิ สัพพปาปะ วินาสนัง ยังสุตวาสัพพทุเกหิมุจจันตาสังกิยานารา เอวมาทิคุณูเปตัง มังคลันตัมปานามาหิ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังหรติเชตวเนนาดบินิกัสสาราเมอัตโคนยตราเทวตาภิกันตายรติยาภิกันตวนาเกวลกปังเจตวนังอุปาสิตวาเยนะภควาเตนุปัสสกมี อุปสังวิตวาภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอัฏฐาสิเอกมันตังติตาโคสาเทวตาภควันตังคาตายะจปาสี พหูเทวามุสาจะมังคลาเนจิตยุอากังกมานาโสธานังคุยมังคลมุตตมังอาเสวนาจะพาลานัง บัณิตาเสวนาปูจาจะปูชนียานังเอตมังคลุตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิเจเอตมังคลุตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลุตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารสังโฆอนาภูลายกมันตาเอตมังคลุตมัง ทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะ สังโฆอนะวัชชานิกัมมานิเอตมังคลุตมังอารติวิรติปาปา มัจจปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลุตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลุตมังขันติจะโสจะสตาสมนานะจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคลุตมังตโปจะพรหมจริยาจาริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาเอตมังคลุตมัง พุทธัสสโลกธรรมเมจิตังยัสสนกัปปติอโสกังวิรจังเขมังเอตมังคลุตมังเอตาทิสานิกตวานสัพพัตตปราชิตา สัพพัตตโสติงกัจจันติตันเต สังมังคลมุตตมันติ ราชโตวาโจรโตวามนุสโตวามุสโตวาอัคคิโตวาอุตกโตวาปิศาจโตวาขานุกโตวากันตะกโตวา นาคตโตวาจนปทโรคโตวาอาสัทธรรมโตวาสันทิฏฐิโตวาอาสัพริสโตวาจันตหัตถิอัสสมิคโคนกุกุราหิวิจิตะ มานิสัพพทิปิอัจฉตารัชชะสุกระมหิสะยัคขรกาสานีนานาพยโตวานานาโรกโตวานานาอุปัตถวโตวาอารักังกันหันตุ ปานิทานาโตปัฏฐายตถาคตัสสะทัสสะปารมิโยทัสสะอุปารมิโยทัสสะปารวัตปารมิโยปัญจมหาปริจจาเกติโสจริยาปัจจิมภเวคภาวกันติชาติกัปปิขมนัง ปทานจริยังโพธิบัลลังเกมารวิชยังสัพพัญญุตญาณปฏิเวทังนวโลกุตรธรรมเมติ สัพเพปิเมพุทธคุณวชิตวาเวสาลิยาติสุปาการันตเรสุติยาปรติงกปริตังกโรโตอายสมาอนันตเถโรวิยะการุยจิตตังอุปัฏฐเปตวา โกติสตสะเสสุจักวาเลสุเทวตายสานัมปฏิคันหันติยัญจเวสาลิยปุเร โรคามนุสทุพิคัม โรคามนุสทุพิคะ สัมภูตันติวิธัมปยังคิปมันตรธาเปสิปริตันตัมพานามาเท ยานีตภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานุตลิอันตลิเค สัพเพภูตาสุมนาภวันตุโทวิสกจาสุนันตุภาสิตังตัสมัยภูตานิสาเมสพเพเมตังกโรธมานุสิยาปจายะทิวายรโตจารันติเยปริ ตัสมัยเนรกตาปมัตตา ยังกิจิวิตังหิตวารังวาสเกสุวายังตนะปริตังอโนสมาธิทันเตนะทันตุเทระตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคาวตังปฏิตังยทัจจคาสุยามิสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสวัติกิจิทัพพิธัมเมรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังพุทธเสโตปาริวัตนายิสุจิงสมาธิมานันตนิตัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติทัพพิธัมเมรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยภุคลาตัสสังวัตสาจัตตาริเอตานิยุคานิหุนเตตัจจยาสุตันสังกาเอเตสุตินาหุภพลานิทัพพิสังเกรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามานาสาตันเหนนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาวตังวิกายลัทธามุทานิตุติปุญญมานาอิทัมปิสังเกรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยาทินตาคิโลปัตวิงสิโตสิยาจตุวิวาเตเปียสัมปกัมปิโยตตุมังสัพพิสังปทามิโยอริยสัจจาเนเวจปัสติทัมปิสังเกรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิกิจจาปิเตโหนติสัมมัตตานะเตภวังอัตตมาทิยันติอิทัมปิสังเกรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหาวัสทัสนะสัมปทายตยสุธรรมาชัยตังวันติสกกายทิฏฐิวิจิกิจิตัจจสีลปตังวาปิยตัติกิจิจตัวปายหิจวิภูโตจะ ชะจาปิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเกรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายอุตเจตสาวาภโพโสตัสสะปฏิชตายปทัสสะ อภปตาทิฏฐมทัสสวุตตาอิทัมปิสังเกรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วานัปปะคุมเพยถาพุทธสังเกขิมานามาเสมัสมิงขิเมตตุมังธัมมวรังอเตยินิพพานคามิงปารมา ตายะอิทังพุทเทรัตนะปริตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญยุวรโตวราโรนุตโรธัมมวรังอติยิอิทังพุทเทรัตนะปริตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนางปุรานังนาวังนาติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกปัตปัตติเตขีนพิชาวิรุณชันตานิพันติทีรายทายัมปติโกอิทังปิสังเกรัตนะปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิบัตลิเคตถาคตังเทวนุสปูจิตังพุทธังนมัสสามัสสุวัติโหตุ ยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิบัตลิเคตถาคตังเทวนุสปูจิตังธัมมังนมัสสามัสสุวัติโหตุ ยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิบัตลิเคตถาคตังเทวนุสปูจิตังสังฆังนมัสสามัสสุวัติโหตุ อุณณเกอุตกังอุทังยะถานินังปวัตติเอเมไวโตทินังเปตนะปะกัปปติ ยะถาวริมหาปุราปุสสะกรังเอเมไวโตทินังเปตนะอุปกัปปติ ฝนตกลงบนที่ดอนน้ำก็จะไหลไปในที่ลุ่มฉันใดทานที่คุณให้แล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ห่วงน้ำเต็มอย่างสะกอนให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใดทานที่คุณให้แล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน โสลาสมังคลันเจวันวโลกุตระธรรมาจโตรจมาทีปาปัจจพุทธามังมุนีเตปิตกาธรรมกตาจกามาวจราเทวาปัจจตัสสะภเวสจัง ทัสมังศิลเมวจเตระสจตุตกานิปาเทระจัตวสเอกเมรุสุราตดาเวจันโดสุริโยตถาสัตตาสัมพุทจังกาเจวจุตสะจักวัติจะเอการสวิสุรุราชา สัพเพเทวามังปารสัพทาเอเตมกรเตเจนะสัพพสุติภวัตุเม อิติปิโสวิเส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 พุทธนาเมนะมาเมอิเมนาพุทธังสุสุตังพุทธปิติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนังตัณหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรณังกโรโลเวโตทีปะกโรชุติตโรโกตัญโยชนะปะโบโกมังกโลปุริสาสโป สุมโนสุมโนทีโรเรวะโตรติวัตโน โสภิโตคุณสัมปันโนอโนมาทัสสีตุโมปัตโมโลกปัจโจโตดาราโทวารสารติปทุตโรสัตตสารโรสุเมโตอปติปุคโลสุชาโตสัพพโลกโคปิยทัสสีนราสโกตทัสสีการุโกตัมมาทัสสีสโมโตสิทธโทสโมโลเกติโสจวตังวโรปุโสจโตพุทธวิทิจานุปโมสิขีสปโตสัทธาเวสหุตุตยโกกาคุสัตโตสัตวาหุโกนากัปโนระโทกัตโปสัมปันโนโพธโมสักยปุขโวเตสังสิรสาปาเทวันตาวิปริสุตเม วาจสามสาเจวันธาเมเตตังเตไสยาสเนตาเนกามเนจาปิสัพพทา ตานังกระเมตังกระสรนังกระทีปังกระโกตัญญะปังกระสุมนะเทวตาสุริยาโนวตสีสุมนารถะปทุตระสุเมธัสสุจาตปิยทัสสี อัตตสีธรรมตสีชิวตติสัพพุสาวิปัสสีสิกิเวสโกกาพุทธโกนาคมกัตปะโกตเมนะมามิหัง โอปัทวีโคงคาภุมมเทวานะมามิหังนะมะตะขอพระพุทธคุณของพุทธเจ้าอยู่แบบลงแรงคุณของแม่พระธรณี จงมาโรกาเป็นตบะเป็นพระใจข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติเป็นเดิมข้าพเจ้ามีชัยชนะเป็นผลในการทุกเมื่อเทิน มาอาโอตรินิสิงเฮสทาวิปาสุตัตนาเกอาปมาจุปปัญจเปจลุกันเจวะ นามปาทาจตุเทวาอิสวาสุสุสอยสัพพราชาติมัสังคุปัญจอิตรานเมวจะ มีเอกยัคฆาสังวิสุโลกุสัพพนวะเทวาสาสติปัญจ ธรรมาสัมปติพุทโธนเวราชาเสพุสวะเสตาเสอตรันตานโมพุทธยปัญจพุทธานามามิหัง บุญกุศลทั้งหมดที่ได้กระทำแล้ว ในอดีตชาตินับชาติไม่ถ้วนเป็นอเนกชาติและปัจจุบันชาตินี้ ขอยกถวายพระพุทธเจ้ายี่แปดองค์เป็นพุทธบูชาบุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพระพุทธเจ้ายี่แปดองค์เป็นพุทธบูชานั้น เป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มากขอพลังแห่งบุญกุศลช่วยอัตภาพร่างกายนี้กายสังขารนี้จิตวิญญาณนี้ดำรงมั่นคงแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุขรักษาพระพุทธศาสนาและสถานที่นี้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ขอโยมพ่อโยมแม่แม่พระธรณี เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวเทวดาทั้งหลายที่ช่วยยุเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางองค์เทพองค์ธรรม ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย แล้วก็ญาติ ทุกๆคนนะ ในทุกๆวงตระกูลทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันในชาติขอให้ทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้กันขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขกันทุกๆคน นะโมพระมจักรวาลตุเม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  โอมานีปัตุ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 หุม พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธเจ้ายากระบายทิพย์โสภควะพรหมจักรวาลปกป้องปองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมสิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรถทุกประการเถิดนะเอาละ กราบก็เพื่อบาท พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธเจ้ายากระบายทิพย์โสภควะ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้ายากระบายทิพย์โสภควะ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธเจ้ายากระบายทิพย์โสภควะ มีความสุขกันทุกๆคนนะเออ เออ ตอนนี้ก็ ใกล้จะตีห้าแล้วนะ ก็ต้องดูแลสุขภาพนะทุกๆท่านเพราะว่า ตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วมันเหมือนภาคเหนือแล้วล่ะ กลางวันร้อน พอค่ำมาก็จะหนาว นะจะเย็น ก็ต้องมียาแก้แพ้ไว้นะยามมันเกิด น้ำมูกไหล หรือมันแพ้ขึ้นมาเนี่ย มันไอมันจามขึ้นมาก็ต้องกินยาแก้แพ้ ยาฆ่าเชื้อเพราะว่า อากาศเย็นดินมีเชื้อติดมาด้วย เชื้อต่างๆยาฆ่าเชื้อ ยาแก้แพ้นะแต่มายาฆ่าเชื้อมาก็ใช้ นะ อะไร ที่ ที่เวลาอาหารเป็นพิษเนาะ นั่นแหละ ทานนะนะ ใช้ทานสามเม็ดบ้างสี่เม็ดบ้างนะก็ช่วยได้เหมือนกัน นะ เพราะบางทีไอจามเกิดจากอาหารก็ได้ เพราะว่า ทุกอย่างนะอาหาร อาหาร เป็นคำหรือไม่ก็อากาศ นะที่เรา สูดน้ำที่เราดื่มทั้งนั้น เชื่อมมาได้ทั้งนั้น นะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังกันนะรักษาสุขภาพขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะ ขอให้ประสบความปรารถนาสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกประการนะ เจริญพรนะ